สวัสดีครับกลับไปครั้งกับสาระดีๆกับเบนซ์เดอะตรีทัชนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำกระเบื้อง Subway นะครับเป็นกระเบื้อง Subway ไซส์ขนาด 3x6 นะครับกระเบื้องไซส์ 3x6 เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นที่นิยมมากนะครับในหมู่วัยรุ่นนะครับหรือว่า วัยทำงานนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากเลยนะครับ แต่มาดูกันว่ากระเบื้อง Subway ขนาด 3x6 เนี่ยมีแบบไหนบ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับตามผมมา กระเบื้อง Subway นะครับชนิดแรกก็คือเป็นกระเบื้อง Subway ขนาด 3x6 ที่เป็นแบบแผ่นเรียบนะครับสังเกตว่าลักษณะของเขาจะมีความเรียบและมีความมันวาวนะครับเหมาะสำหรับไปปูไปกุผนังนะครับผนังตรงไหนบ้างผนังห้องน้ำหรือผนังส่วนอื่นๆตรงไหนก็ได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นเนื้อเซรามิกนะครับมีแผ่นลักษณะแผ่นของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างบางนะครับแตกง่ายนะครับไม่เหมาะที่จะเอาไปปูกับพื้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ไปปูกับผนังนะครับแต่ถ้าผมแนะนำเนี่ยผนังห้องน้ำก็เป็นที่นิยมนะครับสำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เอาไปใช้งานเพราะว่าอะไรเพราะว่าแผ่นเขาเป็นลักษณะแผ่นเรียบเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะสะสมคราบน้อยกว่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่น ขนาด 3x6 ที่เป็นแบบเจียปีนะครับเดี๋ยวผมแนะนำในที่ต่อไปนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูก่อนว่ากระเบื้อง 3x6 แผ่นเรียบเนี่ยเรามีสีอะไรบ้างนะครับมาดูนะฮะมีสีขาวนะครับแล้วก็มีสีน้ำตาลอ่อนนะครับแล้วก็เป็นสีกาแฟ นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นสีเขียวนะครับนอกจากนี้จริงๆเราก็ยังมีสีอื่นอีกอย่างเช่นสีแดงสีส้มนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับก็สามารถมาดูได้ที่สาขาเสรีไทยและสาขานนทบุรีนะครับตรงนี้แต่ว่าที่เรามาดูกันตอนนี้มันอยู่ที่สาขานนทบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ต่อไปนะครับเป็นกระเบื้อง Subway นะครับขนาด 3x6 ที่เป็นแบบเจียปีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับกลับมาอีกครั้งนะครับก็คือตรงนี้จะเป็นกระเบื้องขนาด 3x6 ที่เป็นเจียปีนะครับซึ่งกระเบื้อง Subway ของเราเนี่ยมีหลากหลายสีมากนะครับก็คือจะมีสีขาวนะครับสังเกตว่าลักษณะของสีขาวเนี่ย เขาจะมีมิตินะครับเวลาเราปูไปแล้วเนี่ยจะมีมิติของเขานะครับก็คือการเจียปีคือการย่อมุมเข้ามานั่นเองนะครับแล้วพอปูเป็นพื้นผิวใหญ่ๆเนี่ยจะดูสวยมากนะครับในขณะเดียวกันเราก็จะมีสีน้ำตาลอ่อนนะครับแล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะครับแล้วสุดท้ายเราก็จะมีสีดำนะครับแต่นอกจากที่เราปูให้ดูแล้วเนี่ยเรายังมีอีก หลายสีเลยนะครับอย่างเช่นนี่นะครับสีที่เราเอามาให้ดูนะครับใครสนใจนะครับสามารถมาดูได้นะครับแล้วก็มาดูตัวอย่างได้เลยนะครับมาจับมาสัมผัสได้นะครับลักษณะแผ่นของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะ เนื้อเซรามิกนะครับเป็นแผ่นทีนี้เขาจะมีการเคลือบเงานะครับแล้วก็มีมิตินะครับตรงนี้เนี่ยอยากให้คุณลูกค้ามาสัมผัสมาดูนะครับแล้วก็ มาเลือกชมได้เลยนะครับครับผมถ้ายังไงเนี่ย โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านอกจากกระเบื้อง Subway ขนาด 3x6 แล้วมีตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นขนาด 2x6 2x8 นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ